สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกนะครับคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับผม นะครับรู้สึกว่ากลับมารอบนี้นะครับรู้สึกว่าหน้าค้ำๆไปหน่อยนึงนะครับเนาะ นะครับ กลับบ้านไปกับไปแต่หน้าตากแต่แดดโอ้เนาะ <laughs> นะครับวันนี้นะครับยินดีด้วยนะครับสำหรับแฟนๆหวยฮานอยนะครับปกติเนาะนะครับเสียดายนะครับฮานอยพิเศษนี่ จริงๆนะครับที่ผมพูดไว้นี่นะครับเหมือนเขาดูเราอยู่นะครับนี่ฮานอยพิเศษนะครับ มาดูผลก่อนกันเลยนะครับผลฮานอยพิเศษนะครับก็จะเป็น550นะครับ11เนี่ยนะครับเหมือนเขามองเราอยู่นะครับที่ผมเคยพูดไว้นะครับให้ไป00นะครับออกมา11นะครับ ให้ไป04 06นะครับ ออกมา5005นะครับที่เราข้ามไปเนี่ย จะออกมา04ก็ได้จะออกมา0660ก็ได้นะครับมาออกตัวที่ข้ามนะครับนะครับเจ็บใจอีหลีนะครับแต่ถ้าใครได้รูดไปนี่ก็เข้าไปนะครับรูดตัวไหนก็ได้นะครับแต่ผมเน้นให้รูด1นะครับมาอีกแล้วนะครับเนาะยินดีด้วยนะครับ ก็ตัวรูดมานะครับต่อไปนะครับเป็นฮานอยปกตินะครับออก132นะครับ10นะครับสำหรับฮานอยนี่ก็ยินดีด้วยนะครับเนี่ย เข้าไปทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับส่วนข้างล่างนะครับก็เข้าไปตรงๆนะครับ10นะครับสำหรับข้างบนก็เป็นตัวกลับเนาะ3223นะครับเข้าไปในชุด6คู่นะครับ6คู่เองนะครับในชุด5ดาวเนาะเข้าไปในชุด5ดาวนะครับก็ยินดีด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนี่แหละครับผลของการทำบุญร่วมกันนะครับเราก็จะโชคดีไปด้วยกันนะครับหลังจาก กลับบ้านนะครับไปทำบุญมานะครับนี่แหละครับก็จะเฮงๆนะครับเริ่มเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเนาะในปีใหม่นี้นะครับ ก็พรุ่งนี้มีหวยลาวอีกนะครับหวยลาวก็จะเฮงๆเหมือนกันนะครับก็ขอให้เฮงๆเหมือนกันเนาะสำหรับหวยลาวนะครับ ผลฮานอยพิเศษนะครับออก439นะครับ76นะครับ ไปเน้นรูดผิดตัวเนาะมันมา6นะครับซึ่ง ก็ ไม่มี67เลยนะครับเนาะนั่นแหละครับ เอา65 63 62นะครับนะครับแต่ก็ยังดีนะครับดีกว่าไม่มาเลยนะครับก็ยังมาตัวเด่นอยู่นะครับนี่เลยครับสำหรับผลฮานอยนะครับหนึ่งวันที่3นะครับต่อไปเป็นแนวทางนะครับฮานอยนะครับในวันที่4นะครับวันจันทร์ที่4แล้วนะครับก็จะมีหวยลาวด้วยนะครับแล้วก็จะมี โอ้นะครับ กลับมานี่นะครับมีงานให้ทำเยอะเลยนะครับเนาะ นะครับ ก็สำหรับนะครับฮานอยพิเศษนะครับในวันที่4นะครับในวันที่4วันนี้นะครับก็จะมีเด่น4นะครับแล้วก็เด่น3เด่น4เด่น3นะครับเน้นรูดฟันตัวเดียวนะครับฮานอยพิเศษนะครับก็จะมี คิดว่าน่าจะเป็น3 4 3 4 3 4 4นะครับ นะครับเด่น4นะครับรูด4ฟัน4วิ่ง4นะครับตัวเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้การันตี 100% นะครับเนาะว่าจะมาหรือเปล่านะครับอาจจะมา3ก็ได้นะครับหรือมา4ที่ผมบอกนะครับส่วนชุด5ดาวนะครับก็จะมี4 6 4 7 4 8 3 9 3 7 3 8นะครับ ก็จะเป็น6คู่นะครับในชุด5ดาวนะครับต่อไปเป็นชุด4ดาวนะครับก็จะมี4 9 3 6 4 2 3 5นะครับก็จะเป็น2ตัวนะครับเนาะ สำหรับใน3ตัวนะครับ3ตัวก็จะมีนะครับ0 4 8 4 3 8แล้วก็4 2 4นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับในน้อยแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยิ่งเห็นไลค์เยอะนะครับเห็นคอมเมนต์เยอะนะครับยิ่งมีกำลังใจนะครับในการไปคิดสูตรหาสูตรนะครับมาให้ทุกคนทุกท่านได้ดูแล้วก็รับชมกัน หน้ามองค่ำจริงๆเลยนะครับกลับบ้านไปเจอทั้งลมเจอทั้งแดดนะครับกลับบ้านไปก็ไม่ได้ค่อยอยู่บ้านแล้วครับไปอยู่ทุ่งนานะครับก็ไปนะครับสูดกับรับบรรยากาศธรรมชาตินะครับเนาะนะครับจะได้สมองจะได้โล่งๆนะครับปลอดโปร่งนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับถึงกันหรือยังนะครับเนาะนะครับ <laughs> ผมก็ได้เลยครับเมื่อวานนี้นะครับขับรถนะครับ นะครับตั้งแต่ โอ้นะครับ ขับรถ12ชั่วโมงนะครับ12ชั่วโมง13 14ชั่วโมงนะครับนะครับ สู้กันต่อไปนะครับใครเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางโดยนะครับสวัสดิภาพนะครับเดินทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ นะครับเนาะยังไงก็ช่วงนี้นะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับโควิดนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ต่อไปเป็นปกติเนาะเมื่อวานก็เด้งบนเด้งล่างเลยนะครับเด่นก็มาทั้ง2ตัวเด่นเลยนะครับผมซึ่งเมื่อวานก็มาทั้ง2ตัวเด่นวันนี้ก็มาทั้ง2ตัวเด่น นะครับเนาะวันนี้ก็จะเน้นไปในที่เด่น6นะครับแล้วก็เด่น7เน้นรูดฟันตัวเดียวนะครับ6นะครับเด่น6รูด6ฟัน6ตัวเดียวเลย นะครับผมจับคู่ก็จะเป็น6 4 65 66 74 75 76นะครับในชุด5ดาวนะครับเนาะนะครับปกติไม่ค่อยให้เลขเบิ้ลไปนะครับนี่ไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับฮานอยนี่ชอบออกมาเบิ้ลบ่อยนะครับเนาะ นะครับผมก็ต้องไปตามน้องนี้แหละนะครับฮานอยนี่ต้องไหลไปตามกระแสนะครับจะไป น้ำมันเชี่ยวก็ไม่อยากจะเอานะครับเรือไปขวางไว้นะครับก็ปล่อยให้มันไหลไปตามน้ำนะครับเนาะนี่นะครับก็ต้องไปตามน้ำนะครับมาแบบนี้ก็ไปอย่างนี้แล้วนะครับเนาะสูตรนี่ครับเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยนะครับเนาะสำหรับฮานอย ทั้งหมดนั่นเลยครับฮานอยนี่นะครับเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยครับจะใช้ของเดือนที่แล้วก็ไม่ได้นะครับเนาะนะครับสำหรับในชุดนี่ครับ3ดาวก็จะมี68 63 78 73นะครับ สำหรับใน3ตัวนะครับก็จะมี3 6 5 7 5 0 3 6 8นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับในนอยที่2ครับต่อไปเป็นนอย VIP นะครับนอย VIP เมื่อวานมาตัวเด่นแล้วนะครับยังจับคู่หาคู่เขาไม่เจอนะครับมาในเด่น6นะครับซึ่งวันนี้จะเน้นไปที่เด่น6แล้วก็เด่น5นะครับ เน้นรูดฟันตัวเดียวนะครับ6เหมือนเดิมเลยนะครับเมื่อวาน6นะครับวันนี้ไม่ต้องมาเช็ดนะครับปล่อยให้6ไปอีกนะครับนะครับเล่นบ่อยมุกนี้นะครับไม่น่าจะขำเรามั้งนะครับ จับคู่ก็จะเป็น6 2 6 6 6 4 5 2 5 6 5 4นะครับชุด5ดาวนะครับจะมี6คู่ต่อไปเป็นชุด3ดาวนะครับก็จะมี58 59 68 69นะครับนี่เลยครับก็จะเป็นชุดนะครับฮานอยทั้ง3นอย3ตัว3ตัวลืมนะครับก็จะมี2 6 2 2 6 6 2 5 4นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ เน้นไม่มาเลยนะครับเนาะอุตส่าห์ว่านะครับ จะเน้นให้ถูกคู่ซะหน่อยนะครับ ไม่มาเลยนะครับเนาะเมื่อวานนี้นะครับเน้นอย่างน้อยละ2คู่นะครับไม่ต้องไปเน้นหรอกนะครับเนาะผมว่านะครับก็ ให้สมาชิกนะครับเลือกเอานะครับจับเอาตามดวงเลยนะครับผมเชื่อว่านะครับถ้าใครดวงดีก็จับถูกตัวนะครับถ้าใครดวงไม่ดีนะครับก็จับไม่ถูกตัวนะครับถ้าใครทุนเยอะนะครับก็จับไปทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะซึ่งผมก็ไม่สามารถรู้หรอกนะครับว่ามันจะมาในชุด5ดาวนะครับหรือชุด3ดาวนะครับอันนี้ก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับเพื่อนำไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเวียดนาม นะครับรู้กัน สลากกินแบ่งรัฐบาลเวียดนามวันนี้นะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็สาเหตุหนึ่งนะครับที่กลับมาที่นี่นะครับเนาะ กลับบ้านไปหนาวหนาวนะครับไม่ค่อยได้อาบน้ำหรอกครับตอนเช้าๆนะครับหนาวนะครับซึ่งกลับมาที่นี่นะครับร้อนแล้วนะครับเนาะก็หวังว่าก็คงได้อาบน้ำทุกวันนะครับ <laughs> นะครับอาบอยู่ดีนะครับกลับบ้านไปนะครับบางวันก็ไม่ได้อาบหรอกพอดี มันก็หนาวจริงนะครับตอนกลับไปนี่มันหนาวช่วงปีใหม่นะครับเนาะ นะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับทั้งฮานอยทั้งลาวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ